สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมเวฟ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัวโลนะครับ ล้อโยโกนะครับ ยาง สองจุดศูนย์ หน้าหลังนะครับ ไม่โหลดนะครับ ทรงเดิมครับ โช้ค วาย เอส ครับ แล้วก็ท่อครับ ผ่าปิดครับ สั่งจาก Lazada ครับ แล้วก็ไล่น็อตครับ ชุดสีครับ น็อตทองนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ น็อตทอง แต่ผมจะเปลี่ยนใส่น็อตเลสแล้วแหละครับ ผมว่ามันไม่ตัด มันตัดไป ผมว่าจะเน้นกินคีนนะครับ นี่ครับ แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับ กรอบเลสครับ ทรงเดิมๆก็สวยนะครับ ผมว่า เน้นใช้งานนะครับ ฝากติชมด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อัตพลลูกบุญมีครับผม ขอบคุณครับ